อาลัยสารวัตรแบงค์ เผยนาทีลูบหัวให้คำมั่นสัญญา เมื่อเวลา 10 นาฬิกา วันที่ 11 กันยายน 2566 มีรายงานบรรยากาศที่ศาลามีนะนันท์ 2 ศาลา 11 วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน ครอบครัว รวมถึงญาติพี่น้อง ข้าราชการ และบุคคลที่เคยทำงานใกล้ชิดกับพตท.ศิวกร สายบัว หรือสารวัตรแบงค์ ทยอยกันเดินทางมาฟังเทศน์และร่วมฟังพระพุทธมนต์ มาติกา บังสุกุล ในเวลา 10 นาฬิกา 30 นาที และร่วมกันถวายภัตตาหารเพลในเวลา 11 นาฬิกา รวมถึงอยู่ร่วมส่งพตต.ศิวกร และในเวลา 13 นาฬิกาจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ โดยมีพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ สุวิมล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นประธานส่วนบริเวณเมรุ 1 ซึ่งเป็นสถานที่ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ ได้ตกแต่งไปเป็นอย่างเรียบง่าย โดยการใช้ผ้าโทนสีน้ำเงินขาวและดอกไม้ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติกล่าวอีกว่า โดยก่อนที่พตต.ศิวกรจะสิ้นลมหายใจ ได้เอามือลูบศีรษะและให้คำสัญญากับน้องๆ ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะคืนความยุติธรรมให้ ซึ่งวันนี้ได้รับความเป็นธรรมแล้วส่วนหนึ่ง พร้อมย้ำว่าหนังเรื่องนี้ยังไม่จบ ยังเป็นซีรีส์ยาว เพราะหลังจากนี้ตนและ 4 ป.ได้แก่ ปปป. ปปช. ปอท.และ ปปง.รวมถึงสรรพากร และจะเข้าไปตรวจสอบธุรกรรมและธุรกิจอีกด้วย